สบายดีมินตาสาวลูกติดเด้อ
สวัสดีครับ พ่อใหญ่สำริดครับ
เฮ้ย แม่นหยัง
ไม่บ่เปิดบ่
ขี้นก
เออ ขี้นก
เบิ่งแม่
เอา
มันออกเลขนกแหละพี่น้อง เนาะ
บ่ โอ้ นก อุ้ย
นกขี้ใส่เสื้อ
บ่ นึกว่าในเบิ่งไม้ อุ้ย พี่น้องเบิ่ง นี่ นี่ นี่ของแท้
แม่น
เนี่ย
มื้อนี้ต้องออกเลขนก
ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ นกขี้ใส่ <laughs> นึกว่านี่ก็เลยเบิ่งไม้ ไม้เพิ่นเสียบไปในนี่ ตรงเดียวไม้
โอ้ เอาหยังมาเซ็ดให้ข้อยได้แม่
เอาใบไม้แล้วมาเซ็ด
แม่น มื้อนี้นกให้โชค หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง บ่ทันได้เบิ่งเด้ เอ้า แม่นหยัง
ถ่ายคลิปปั๊บนกขี้ใส่เลย
เออ ระวัง
นกน้อย
ขี้ใส่หัวเฮาบ่
อ่ะ ขี้โลด
เนาะ
จะขี้ ขี้โลด มันค่อย คันเห็นว่าหัวกูเป็นส้วม
<laughs> หลังจากเฮาออกกำลังกายมาเนาะ เฮาก็มานั่งพักผ่อน อู้ บรรยากาศงามๆ
ครับผมพี่น้อง
นี่ บรรยากาศวิวสวยงาม
อยู่ใต้ต้นอะไรเนาะ
ต้นหยังก็บ่ฮู้แหละ
ต้นนี้ยังกะซ่างเถาะ
มานั่งอยู่ซื่อๆ ก็นกมาขี้ใส่
คล้ายๆ ต้นมะเข่ง ต้นหมากเอียงอยู่ มุมๆ ใกล้ๆ กับ
สวย
ใกล้กับเป็ดเหลืองนะครับ
แม่น โอ้
อยู่ด้านหลังของป้ายไฟอุดร แอดอุดรนั่นนะครับ
นี่ งามสุดยอดพี่น้อง แสดงว่ามื้อนี้มินตา
จะซื้อเลขนกวันจันทร์
ซื้อเลขนก
วันจันทร์
วันจันทร์ พอดี มื้อนี้เนาะพี่น้อง มื้อนี้วันจันทร์เด้อทุกคน ถ้าเอิ้นว่า
ถ้าเอิ้นว่าเจ
เจมินตา
หกตัวเล่นบ่ หกตัวเล่นบ่
หกตัว แต่ว่ามันจะมีหลายนกเนาะ แต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าจะซื้อนกตัวใด เฮาต้องเหมาหมดทุกนกเลยเนาะมื้อนี้
เอาทุกนก อันนี้มันนกน้อยเด้เนี่ย
นกน้อย
เออ เป็นนกเจ็บน้อย
นกน้อยต้องแม่นนกน้อยๆ หั่นแหละ มันมีอยู่เนาะ
นกน้อย
นกที่
นกเจ็บ นกจาบ นก เออ อิหยัง นกเอี้ยง นกที่ นกแหลว
มักมากินข้าวอยู่บ้านของเฮาหั่นแหละ นกโตนั่นแหละเนาะ มื้อนี้เนาะ เลขจะออก
นกกระจอกนี่
แม่นทุกคน
นกกระจอกหรือว่านก
ซื้อเลขพิราบนกเด้อทุกคน ถ้าผู้ใดอยากรวย อยากเป็นเศรษฐี ต้องให้ซื้อเลขนก
นก อุ้ย ใส่เบิ่งเด้อ อุ้ย
โอ้ย
อันนั้นมันแม่นกเลยนะ
เช็ดก็บ่ออกหมดเนาะพ่อใหญ่เอ้ย
อยู่ทางในมันแม่นก หยอกกันนะครับผมพี่น้อง แต่ว่า โอ้ย พ่อใหญ่คือลามกแท้ว่าซั่น อ๋อ ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะครับพี่น้อง
เบิ่ง เนาะ เบิ่งหัวข้อยดู บ่มีขี้นกบ่
อ๋อ
บ่มีติ
<laughs>
วิวงามๆ เด้ ธรรมชาติ โอ้ย สวยคักพ่อใหญ่ เบิ่งแม
โอ้ เป็นตาถ่ายละคร ถ่ายละครก็แจ่มเด้
แม่น ถ่ายละคร มื้อหน้าเฮาแต่งละคร เฮามาถ่ายสองคน
เอาใส่เสื้อ ใส่เสื้อแล้วมาเว้า
แม่น เฮา
มาเว้าเป็นตัวละคร
แม่น เฮาจะเอาขากล้องมาตั้ง เฮาถ่าย
มาตั้ง
ถ่ายมุมนั้นมุมนี้เนาะทุกคน
เฮาจะตั้งพร้อมกัน คือเหมือนกับเขาถ่ายวิดีโอก็คือ
แม่น
ถ่ายสองโทรศัพท์จังซี่นะ
แม่น สองโทรศัพท์
สองโทรศัพท์แล้วก็ไปตัดต่อ โอ้ย สุดยอด
งามๆ พี่น้อง ธรรมชาติ
ก็นี่แหละนางเอ๋ย
นางเอ๋ย
นางเอ๋ย
พ่อเอ๋ย <laughs> เนาะทุกคน ไป เฮากะกลับแล้วเนาะ
กลับ เพราะว่าตอนนี้ก็เวลา 7 โมงพอดีนะครับผม แม่น พี่น้อง
7 โมงพอดี
7 โมงก็ได้ออกกำลังกาย เอาส่ำนี้ละ เพราะ แม่น อันนี้พุ้นน่ะ เปียกเบิดนะครับ
เปียกหมดแล้ว
เปียกเบิด
น้ำออก
เพราะว่าให้กำไรชีวิต นี่แหละคือการให้กำไรชีวิตของตัวเอง
แม่น ไปเฮา
บ่แม่นว่ากินตั้งแต่ของแซ่บเด้ครับ แม่น อันนี้กินเข้าไป เฮาก็มาเอาออกแหน่จักหน่อย มื้อแลงเฮา แม่น เฮาเอาข้าวใหม่จัก 3 กิโล มื้อคืนเนี่ยกากหมู
หน้ากากหมู
มื้อแลงนี่สิพาเพิ่นเอาอีหยังน้อมื้อแลง
จักแล้ว
บ่รู้ว่าแตงโมจะอยู่หรือบ่ แตงโมจะไปถ่ายหรือบ่เนาะครับมื้อนี้ แล้วว่า
มื้ออื่นพุ้นแล้ว
เบิ่งว่าคิวนักแสดงอาจจะไม่พร้อม คงจะอยู่อีกอันหนึ่ง
มื้ออื่นพุ้นแล้ว
คงจะพากันไปกิน
กินหยัง
ไอ้หยังก็ไอ้นั่นเนี่ย
บ่กินดอก
ซี้น อิหยังก็เฮาไปกินน่ะ ซี้นดาดแน่ แล้วก็ไอ้แจ่วฮ้อนแน่ มื้อคืนก็กากหมู มื้อแลงนี่ย่างไส้บ่
โอ้ย ย่างไส้
ย่างไส้หรือย่างพวงนมบ่ มื้อแลงย่างนม
ไป
หรือพวงนมมา หรือเสือฮ้องไห้
เฮา
ย่างเสือ
ไปนี่เฮาไปเฮ็ดหยังกิน เอาปลาของเฮามาทอดบ่
เอาปลามาทอดกินกับ
หรือว่าอัน
เออ อิหยังกันนะ เฮา อ่ะ ย่างไปเรื่อยๆ ก่อนดีกว่าครับพี่น้อง
หรือว่าปิ้ง
เฮาจะ คือว่าจะเฮ็ดไอ้น้ำข้าวปุ้น
น้ำข้าวปุ้นเฮาบ่ได้ซื้อหยัง
น้ำข้าวปุ้นบ่ทันได้ซื้อเนาะ ไปบ่เนี่ย ไปตลาดทุ่งศรีเมืองต่อบ่ซั่นนะ
มันบ่ทัน
บ่ทัน มันจะสายไปบ่
มันจะสาย แต่เฮ็ดมันก็เร็วอยู่ดอก มันก็
เฮ็ดก็คราวเดียว
บ่ได้ยาก
แต่ว่ามันก็ยุ่งยาก ยุ่งยากกว่าเฮ็ดอาหารธรรมดา
แม่น เพราะว่าเฮาก็ได้มาข้าวเลยเด้
มาข้าวกินกับข้าวเหนียว ที่แน่ๆ เฮามีย่าง เฮาจะอุ่นย่างหน้ากากหมู
แม่น
ย่างหน้ากากหมู ย่างหน้ากากหมูแล้วก็จะทอดปลาดุกก็ได้
ทอดปลาดุก
ทอดปลาดุก
ทอดหรือว่าปิ้งเอาก็ได้
ทอดก็ได้ ปิ้งก็ได้
เนาะ ถ้าบ่อยากอ้วนแล้วก็ปิ้งเอา
ปิ้งเอา
มันบ่มี จะบ่มีน้ำมันเนาะทุกคน
อ่ะ ไปทางพี้เฮา อันนี้เสียงซาวด์ของเพลงจีน ผู้เฒ่าเพิ่นมาออกกำลังกายนะครับ
แม่น ผู้เฒ่าออกกำลัง
หลังจากที่ฝนตกยืดระยะยาวมานะครับ 2-3 มื้อคืนหลังเฮาที่เฮามา เพิ่นบ่ทันมาเนาะ
แม่น
เพราะว่าก็บ่มั่นใจในฝนตกนี่ล่ะ ก็เลยเห็นละ มาแล้ว กลุ่ม มีหลายกลุ่มนะครับ ที่มาออกกำลังกาย ซึ่งเฮาก็จะมาจังซี่ล่ะ ถ้าบ่คร้านก่อนนะครับ
แม่น
ถ้าความอ้วนมันจะอยู่ที่ความคร้าน <laughs> กินแล้วนอน พักผ่อนกายานี่นะ
กินแล้วนอน กินแล้วนอน เอ้ย เจ้ามาจับไมค์ข่อยเฮ็ดหยัง
เอ้า จับไมค์ติ
มันก็ถืกกระปิกกระป๊อก
จับเลิกก็ไมค์พุ้นแล้ว
เว้ย <laughs> เฮากำลังย่างไปหารถเนาะพี่น้อง
ครับ
เฮาจะเมือกลับไปเฮ็ดกับข้าว แต่งอยู่แต่งกิน แล้วก็ทำงานต่อ
ครับ
เนาะ
โอ้ มีดอกจำปาด้วย อ่ะ ย่างไปหม่องนี้ปะ
วิวงามงาม
วิวสวยๆ
พี่น้องเอ้ย
เฮาจะมาจบอยู่หม่องดอกจำปา ธรรมดาเด้อ จำปาเมืองลาว มาปิดคลิปไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า
จำปาเมืองลาวเด้เนาะพี่น้อง
นี่นะครับผม สวยๆ วิวสวยๆ น้องประจักษ์
วิวงามงาม
เฮาจะย่างไปหม่องใหม่ไปหน้าเรื่อย
สาวจำปาเมืองลาว
ก็คงจะปิดคลิป
แม่น
นะ
ปิดคลิปอยู่ตรงที่จำปาเมืองลาวนะทุกคน เอา สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้า ฝากกดติดตามช่องมินตาสาวลูกติด ช่องปู่กับหลานน้อย
ครับ
ถ้าผู้ใดยังบ่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อทุกคน
ครับ
เอา คลิปนี้ก็คงลาไปก่อน
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย